ผมชื่อนายแพทย์พัลลภ โพธิพฤกษ์นะครับ ก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านโรคหัวใจ คือเริ่มต้นจากสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมก็คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยนอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วยนะก็เลย เห็นว่าสินค้าที่จะต้องใช้แน่นอนก็คือ HRT หรือที่เราเรียกว่า HRT เนี่ยเพราะตัวนี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นโรคหัวใจ โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยสำคัญมากเลย ตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้ว อาการที่สำคัญอันหนึ่งคือเวลาออก กำลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไป 3-4 ขั้น3-4 ชั้น ของตึกเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยอันนั้นก็แสดงถึงว่าเส้นเลือด ที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่พอก็ทำให้เกิดมีอาการเจ็บอก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนว่าเกิดอันตรายนะ แล้วก็มันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจที่เรียกว่า ฉีดสีเข้าไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจ และพบว่ามีส่วนที่ตีบที่สำคัญมากเลย ถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทำบอลลูน แล้วก็ใส่เขาเรียกสเตนต์เส้นกดเส้นเลือดเพื่อจะถ่างมันไว้ นั่นก่อนหน้าผมจะมารู้จักเอเจลผมก็ไปทำมาแล้ว พอหลังจากนั้นแล้วจึงได้มารู้จักเอเจล ก็เลยไปใช้ HRT เนี่ยหลังจากที่ใช้ HRT แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยอาการต่างๆก็เรียบร้อยดีไม่มีอาการเหนื่อยง่ายไม่มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็ปรากฏไปทำการทดสอบ ไปเดินสายพานนะก็ปรากฏว่ามันเรียบร้อยดี สามารถที่จะทำได้ครบถ้วน แล้วก็ไปฉีดสีดูก็ปรากฏมันโล่งด้วย อันนี้ก็ถือว่าผลค่อนข้างจะดีมากนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ประทับใจ คือสำหรับตัว HRT เนี่ยนะมันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและทำให้หลอดเลือดเนี่ยทำงานได้คล่องตัวมากเลย แล้วสามารถจะลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เพราะว่ามันก็เป็นที่รู้จักกันแล้วในตลาดทั่วๆไปเนี่ย แต่ที่ของเอเจมันแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าเราสามารถจะบรรจุสารอาหารนี้เข้าไป แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถจะดูดซึมได้รวดเร็ว นะแล้วเซลล์ต่างๆก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ อันนี้ต่างจากที่จะใช้ในรูปแบบอื่น ซึ่งมันช้ากว่า และไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะเป็นนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรวลัยวงศ์เรืองวิสารนะคะ อดีตเป็นข้าราชการประจำมหาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็เคยทำโรงเรียนอนุบาลภัทรวลัยเคยทำการส่งออกค่ะเนี่ยตอนแรกพี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะก็จะนอนดึกไม่ได้ ถ้านอนเลย4 ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิงเวียนบ้านหมุน จะลำบากมากอาการแย่มาก แต่พอพี่ทานฮาร์ทไปได้เดือนเดียว ลูกชายเนี่ยค่ะเอาฮาร์ทมาให้ทาน เดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลย แล้วพี่ก็นึกว่าพี่หายความดันแล้ว พี่ก็เลยเลิกทานไปพักหนึ่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันพี่ยังรักษาหมอ พี่ไปหาหมอไฟฟ้าอยู่เป็นประจำนะคะ หมอจะตรวจรักษาพี่เจาะเลือดพี่6 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็ให้ยามาทานพี่ก็ทานไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอพี่หยุดไปสักประมาณ4-5 เดือนเนี่ย ความเวียนหัวเนี่ยมันก็กลับมาอีก พี่ก็คิดว่าอ๋อพี่ต้องเริ่มทานใหม่ละ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาอีกประมาณสัก6 เดือนได้ค่ะ คราวนี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะ ที่เคยทานยาความดันวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วก็หมอให้พี่เนี่ยคอยเช็คความดันทุกวันทุกวันทุกวัน ตอนนี้มันก็อยู่ในระดับ 120 กว่า 110 กว่าข้างล่างก็ 69 70 กว่ากว่าอะไรเงี้ย
ตอนแรกๆเนี่ยคุณแม่จะไม่ยอมทานครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเด็กๆเลยอะครับก็คือที่บ้านเนี่ยจะมีอาหารเสริมเยอะมากครับตั้งแต่โอดมีทุกยี่ห้อเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้กินนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกครับเพราะว่าเวลากินเนี่ยเราลำบากในการรับประทานมากสุดท้ายแล้วมันก็ไปอยู่ในตู้เย็นที่บ้านเรานะครับ ก็แต่ว่าพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยตอนแรกแม่เขาเปลี่ยนไปเลยครับผมเห็นเพราะว่าแม่เขาเนี่ยจากที่ปกติไม่ค่อยกินพวกเนี้ยเนี่ยเขาเริ่มกินตัวเอเจลเพราะว่าเนื่องจากรสชาติมันอร่อยครับ เพราะมันดูดซึมทันทีทีแม่ก็ชอบมากเพราะรสชาติทุกตัวเนี่ยผลไม้
ชื่ออุดมรักษ์บุญมากนะคะ อาชีพเป็นพยาบาลค่ะ
พยาบาลนะคะ
ค่ะ
พยาบาลนี่มีแผนกมีอะไรไหมคะ
อยู่ห้องผ่าตัดค่ะส่งเครื่องมือแพทย์คือเดิมตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
ห้องผ่า อ่า ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ 240 ถึง 250 นะคะ ชอบทานอาหารทะเลค่ะ
คะ
มาก ๆ เลย แล้วก็ของทอดของมันนี่ชอบมากทีนี้พอคอเลสเตอรอลสูงก็พยายามลดเอง
แล้วเนี่ย
จะพยายามควบคุมน้ำหนักควบคุมคอเลสเตอรอลด้วยตัวเอง แต่ทีนี้เนี่ย เรารู้มากเราไม่อยากทานยาใช่ไหมคะ ก็พยายามควบคุมมันก็ควบคุมไม่ได้ 3 ปีก็คืออยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 240 250 ทีนี้พอมีคนมาแนะนำตัวฮาร์ทอะค่ะ พอมีคนบอกว่าเฮ้ยทานฮาร์ทแล้วดีนะ มันคอเลสเตอรอลลดลงจริง แล้วก็มีผลเลือดนะคะ ตรวจดูแล้วมันลดลงจริง เราก็เลยลองทานดู ทานหนึ่งกล่องเองค่ะพี่กบ
เป็นไงบ้าง
เหลือ200เริ่มค่ะ
เหรอคะ
ก็คือพฤติกรรมการทานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนต้องยอมรับเลย อันนี้เป็นข้อไม่ดีนะคะที่เราไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันตัวเลขมันลงอย่างเห็นได้ชัดเจนมากประทับใจมาก
ค่ะ ประทับใจ
คือนกนะคะ ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
ค่ะ หัวใจรั่วอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ กี่ขวบคะลูก
10 ขวบเหรอคะหัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ขวบ
หายใจไม่ทัน
หายใจเป็นไงนะคะ
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยัง
ตอน เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบ
เหรอคะตอนนี้อายุ
ปีที่เป็นแบบ9 ขวบ
9 ขวบอ๋อเป็นตอนเมื่อประมาณตอนนี้10 ขวบปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วค่ะ เดือนเมษา
อ่ะคุณแม่อาการเริ่มแรกเป็นไงคะ
ก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อาการเริ่มแรกมาจากไหนคะ
ใช่ ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
ไปทำให้หัวใจรั่ว
ไม่ค่ะเราไม่รู้พอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่ว3
ค่ะ
เซนแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบ นะคะ
หลังจากที่รู้แล้วนกทำยังไงต่อ
ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณ22
ค่ะ ค่ะ
โลเนี่ยให้เพิ่มเป็น25 นะคะถึงจะรับการ
ค่ะ
Open Heart ได้แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Heart นะคะตัวนี้เลยค่ะก็คือว่าให้ทานวันละ1ซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผล1เดือน
ฮาร์ดนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่ว แล้วสามารถรับการ Open Heart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้ว
หายใจทันค่ะ
หายใจดีขึ้นยัง
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบใช่ไหมคะทีนี้หนูกินฮาร์ดวันละ
หนึ่งสอง
1 ซองนะคะคุณแม่รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ฮาร์ดยังไงบ้างบอกเพื่อนๆอีกนิดนึง
ค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ฮาร์ทเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันเห็นผลกับครอบครัวของนกจริงๆนะคะแล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่า ไม่จำเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ทคุมวันละ1ซองนะคะน้องสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะแม้แต่ตอนนี้เขาก็คือสอบได้ที่1คือเขาแบบมันเหมือนว่าเลือดเป็นเลี้ยงสมองอะไรเขาดีหมดอะค่ะเราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะ
ค่ะถามกลับไปนิดนึงน้องบัวเนี่ยต้องกินยาตามคุณหมอสั่งไหมคะ
ระยะ6เดือนแรกหลังจากผ่าตัดทานค่ะแต่หลังจาก6เดือนเราไม่ได้ทานแล้วค่ะใช้ฮาร์ทอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ ฮาร์ดอย่างเดียวนะคะ
วันละ1 ซอง
ขอบคุณคุณแม่คุณทิพย์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจยังไงบ้างคะ
ก็เป็นโรคหัวใจมา10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็กินยาที่บ้านคุณหมออยู่ประจำ15 วันครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็มาเจอตัวนี้โดยทางหนังสือค่ะ ก็โทรไปแล้ว
ทาน
20 วันหลังจากที่ทานหมอก็สั่งให้หยุดยาหัวใจ คือตัวเวลาพามิวอะค่ะ
หมอสั่งเลยเหรอคะ
หมอสั่งเลยค่ะ แล้วตัวเองก็บอกว่า คุณหมอหนูไม่กล้าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนู
หัวใจหนูหยุดเต้น
ใช่ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่สุดท้ายหมอก็บอกไม่เป็นไร คุณก็ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเลยคือเอเจลค่ะ
อ๋อ พี่บอกคุณหมอว่าเอ้ยพี่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้กินแล้วมันอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ คือหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมา ก็เลยบอกกินผลิตภัณฑ์เอเจลค่ะ
เหรอคะแล้วหลังจากนั้นตอนนี้ทานไม่ทานยาแล้วเหรอ
ค่ะ ไม่ได้ทานแล้วค่ะ
แล้ว
ก็หยุดไปเลยแต่ยังไปให้หมอดูเดือนละครั้ง
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็จากคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์400 กว่า ก็เหลือ100 กว่าค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันผมรับราชการเป็นตำรวจอยู่ครับผมครับ
อยู่ที่ไหนบอกได้ไหมคะ
อยู่ที่ในเขตของกองบังคับการตำรวจเขาเรียกว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ค่ะ
ครับในส่วนนี้นะครับคุมในเขตภาคใต้ครับผมครับคือเห็นแข็งแรงอย่างนี้ครับจริงๆแล้วคือผมไม่ตรวจตำรวจที่ต้องตรวจร่างกายทุกปีนะฮะประจำกายนะฮะทุกปีนะฮะก็จะพบคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งมีสูงมากนะฮะแล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าครั้งแรกให้ออกกำลังกายนะครับทานผักผลไม้แล้วก็งดเนื้อสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่เป็นของมันๆทั้งหลายนะฮะผมก็ปฏิบัติอย่างนี้ประมาณ3 เดือนปรากฏว่าเมื่อไปตรวจเพิ่มไปตรวจอีกนะฮะ มันก็ไปลดลงนะครับ จนกระทั่งคุณหมอก็ได้ให้ยานะฮะสีเม็ดแดงๆนะฮะเป็นยาที่ลดคอเลสเตอรอลนะครับ ปรากฏว่าอาการมันก็ยังมีอาการผมจะปวดศีรษะด้านนี้ครับเวลาผมคิด จริงๆผมนามสกุลขยันคิดนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะแต่มาปวด
ทรงยศขยันคิด
ครับผมปวดนะฮะมันจะปวดตรงนี้ครับ แล้วเมื่อผมพบกับผลิตภัณฑ์เอเจลนะฮะยี่ห้อชื่อว่าฮาร์ดนะครับครับผมก็ใช้ไปประมาณ1เดือนนะฮะประมาณเดือนหนึ่งคืออาการที่มันปวดมันหายไปนะฮะที่ผมปวดคิดเลขเนี่ยเรื่องเลขผมหายไปนะครับหลังจากนั้นมาเมื่อผมไปตรวจสุขไปตรวจอีกครั้งหนึ่งฮะไม่พบคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับปกตินะครับขณะนี้ก็ดำเนินชีวิตได้ตามปกติครับ
ต้นตั้งแต่น่าจะเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว นะครับ ตอนนั้นอายุประมาณ 30 เศษๆเป็นทหารอยู่นะครับ ตอนนั้นเป็นทหารอยู่ แล้วก็ไปฝึกทสพชที่ระยอง ฝึกวันนั้นแล้วรู้สึกตัวเองป่วยเป็นไข้เลยเดินทางกลับก่อน ก็ไปนอนแล้วคืนนั้นเริ่มเป็น ระหว่างที่เรานอนเราหายใจไม่ออก จะเป็นจังหวะที่เราเพลียและเราหลับไปโดยที่เราไม่ระวังตัวคือเราจะหลับไปเลย เนื่องจากความอ่อนเพลีย เราหายใจไม่ออกเราก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็จะดิ้นรนดิ้นรนทุรนทุรายเหมือนบนคนทุกคนที่หายใจไม่ออกนะ
ขึ้นมาได้ละอาการวูบหรือกลางคืนนอนแล้วบางครั้งรู้สึกเหมือนกันหยุดหายใจเนี่ยมันจะกว้างนะอาจจะเป็นเรื่องระบบหายใจก็ได้บางคนนอนกรนเนี่ยนะลิ้นมันอุด ลิ้นมันตกไปอุดทางหายใจเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้แต่บอกว่ามีหัวใจเต้นเร็วนี่น่าสนใจเพราะว่าการมีหัวใจเต้นเร็วนั้นมันมีเรื่องราวของความผิดปกติของหัวใจ คือหัวใจเราทำงานมันจะมีระบบไฟฟ้าในการที่จะควบคุมการเต้น ปกติจะสม่ำเสมอในภาวะที่เรา ไม่ได้ ทำ ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เดินเหินอะไรนะนั่งเฉยๆแต่ในบางคนเนี่ย มันเกิดภาวะผิดปกติของ การลัดวงจรของไฟฟ้าในหัวใจ การลัดวงจรก็ทำให้แทนที่จะ ทำไปหนึ่งรอบเนี่ยมันกลายเป็น2รอบ3รอบ4รอบก็นึกดู60คูณ2ก็เป็น120นะ คูณ3ก็เป็น180นะ240ไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นหัวใจเต้นเร็วแบบนั้นน่ะ เลือดมันไหลไม่ทัน ไหลเข้าหัวใจไม่ทันออกจากหัวใจก็ไม่ทัน แบบนี้สมองก็จะขาดเลือดเรียกร้องเลือดไม่พอมันก็จะ ทำให้รู้สึกตื่นมาตกใจเหมือนหายใจไม่ออก คือหายใจไม่ทันนั่นเอง
คือในการนอนแต่ละครั้งเนี่ยใครจะมารบกวนเราไม่ได้เลย ในขณะเรานอนยิ่งถ้านอนหงายเรานอนหงายไม่ได้เลยอยู่แล้วนะแม้แต่ผ้าห่มมาทับหน้าอกมันก็อึดอัด เหมือนไม่มีอะไรมาทับอยู่ แขนเรามาทับก็อึดอัด หายใจไม่ออกแรกๆภรรยาเขาไม่เข้าใจ เขาก็มาเอามือมาทับหน้าอกเรา หรือว่านอนบนหน้าอกเราแล้วก็ไม่ไหวหายใจไม่ออกว่าทำไมอ่ะนอนด้วยแค่นี้ไม่ได้อึดอัดอะไรเป็นอะไร มันอึดอัด
มีคนที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย การแก้ไขมันก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่ step นะว่ามี ความรุนแรงแค่ไหนเป็นบ่อยแค่ไหน นะ เอามากที่สุดก่อนแล้วกันถ้าเป็นบ่อยมากที่สุดเช่นวันนึงเป็นต้องหลายครั้ง แบบนี้หมออาจจะแนะนำว่าให้ใส่เครื่อง ควบคุมการเต้นหัวใจเรียก pacemaker เป็นเครื่องไฟฟ้าระบบหนึ่งซึ่งใส่เข้าไปสายใส่เข้าไปในหัวใจเลยไปควบคุมการเต้นหัวใจ pacemaker แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นบ่อยแบบนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น ก็อาจจะใช้วิธีการว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นแบบนั้นแล้วมีอาการเหนื่อยง่ายเนี่ยบางทีการเติมสารอาหารบางอย่างเข้าไปในร่างกายก็อาจจะทำให้ อาการมันน้อยลงเพราะว่ากล้ามเนื้อใจทำงานมันแข็งแรงขึ้น จากสารอาหารพวกนั้น นะฮะ
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีน้องคนหนึ่งเป็นน้องที่ผมรักมากเลยแนะนำสินค้าอาหารเสริมตัวนึงให้ผม ผมก็ยังไม่ใส่ใจแต่พอรู้ว่าตัวนี้อาหารเสริมนี้มันเป็นเจล นะครับเป็นเจลตัวหนึ่งน้องเขาบอกว่ามันสามารถดูดซึมได้เร็วมากแต่ก่อนผมก็รู้จักอาหารเสริมมาเยอะนะครับก็เคยซื้อมาหลายยี่ห้อเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ทานมั่งไม่ทานมั่งอยู่ในตู้เย็นแต่พอน้องเขาไม่แนะนำตัวนี้ในจังหวะที่เราเอ๊ะเราจะลองดูไหมเพราะว่าเราร่างกายเราเป็นแบบนี้เราน่าจะหาอะไรมาลองทดลองดูก่อนผมก็เลยเริ่มทดลองเจลที่ชื่อว่าฮาร์ดนะครับมาใช้กับตัวเอง2กล่องที่บ้านนะครับอาทิตย์แรกนะครับอาทิตย์แรกที่ทานแล้วมัน7ซองเนี่ย พอออกกำลังกายรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นปกติแหละ แต่ก่อนตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักตอนนี้รู้สึกเอ๊ะมันเต้นปกติมันแล้วเราก็คลำหัวใจดู มันทำไมเต้นเบาลงเต้นตึกเพราะก็คือมันปกติแล้วรู้สึกดีนะผมก็เลยทานต่อในช่วงที่ทานมา2กล่องประมาณ2เดือนเสร็จเนี่ยอาการที่ไม่หายใจระหว่างหลับไม่มีเลย ก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นและอาการที่นอนหงายไม่ได้ก็เริ่มนอนหงายได้ภรรยาเขาก็มาจับ มาซุกมา ก่อนเนี่ยโอเคก็ยอมรับได้ไม่เหมือนแต่ก่อน
อาการที่เป็นหนักๆนะคะ ไม่เห็นอีกเลย แล้วก็เราสามารถนอนกอดก่ายหรือว่านอนพัก ที่ตัวเขาได้เลยนะคะ รู้สึกไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อน
จะเป็นวิทยาทานให้เพราะว่าสิ่งที่ผมผจญมาในตลอดชีวิต20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งมันเป็นทุกข์ไหมมันก็เป็นทุกข์ในการจะนอนแต่ละครั้งแต่ละคืนถ้ายิ่งเราออกกำลังกายหรือทำงานเหนื่อยๆมาเนี่ยเรานอนเราจะคิดเสมอว่าเอ๊ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นไหมลูกเต้าเราจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราไปผมอาจจะโชคดี ที่ต่อสู้มันมาได้ รู้สาเหตุของมันแล้วก็อาจจะพลิกไปตามสถานการณ์แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่เชื่อนะครับใน1 นาทีที่ผ่านมาแต่ละครั้งที่มันเป็นเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราหันมาดูแลสุขภาพดีกว่าไหม
จะเศร้าอีกนะ